ทุกๆท่านนะคะครูดาดีใจนะ ที่ตัวของครูดาเองเนี่ยได้มานำทางให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือ ทุกๆท่านที่เชื่อมั่นในตัวครูดาว่าช่วยพวกคุณได้ ซึ่งสิ่งที่ครูดาทำนี้ครูดาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะคะครูดาก็เสียแค่แค่เสียสละเวลาของตัวเอง ในการตอบคำถามแล้วก็ให้ข้อมูล จริงๆแล้วสมาชิกที่ขุดเหรียญกับครูดาเนี่ยนะคะเอ่อมีแค่หนึ่งร้อยกว่าคนเอง ซึ่งเวลาครูดาแนะนำผู้คนเนี่ยครูดาจะเพราะครูดาสอนสอนคนไทยเยอะเนาะที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยแล้วก็ฝรั่งอีกก็เยอะอะ แต่ครูดาแค่ไปแนะนำคนหนึ่งแล้วให้เขาไปแบบไปทำกันเอง แต่ส่วนมากแล้วทุกท่านนะคะ สมาชิกทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาในหน้าที่นี้เนาะส่วนมากแล้วจะเป็นสมาชิกที่ ขุดมาจากทีมอื่น แล้วแบบต้องการข้อมูลต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งครูดาก็ก็ช่วยเนาะก็ตอบคำถาม มาถึงตอนนี้เนี่ยทุกท่านเห็นนะคะว่า ถ้าใครนะคะเข้าใจระบบการทำงานของอินเทอร์เน็ตของบล็อกเชนเนี่ยคุณจะเห็นว่า เราเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลได้นะคะในเนี่ย นะคะอันนี้ครูดาก็เปิดไว้อยู่เนาะเนี่ยค่ะในในเนี่ยค่ะระบบบล็อกเชนถึงในเนี้ยเราสามารถในในพวกบล็อกเชนเหล่านี้เราสามารถนะคะ ดูได้หมดเลยอย่างครูดามี Pi Node ใช่ไหมคะตอนนี้ครูดาทำ Pi Node เสร็จแล้วเนาะ ซึ่งเราเนี่ย สาม Pi Node เนี่ยมันเป็นเหมือนเราเป็นสักขีพยานนะคะถึงการทำงานของระบบบล็อกเชนของเหรียญพาย แล้วเรายังสามารถเห็นเหรียญตัวอื่นๆด้วยค่ะบิตคอยหรือเยอะแยะไปหมดนะคะเพียงแต่ว่าคุณรู้ไหมแค่นั้นเองข้อมูลนะคะซึ่งถ้าครูดาบอกเนี่ยคุณก็ไม่เข้าใจทั้งหมดนะนี่ครูดาพูดถึงหมายถึงชาวบ้านที่เป็นแค่ตาอินกับตานาเนาะแต่ขอให้มั่นใจค่ะคุณดูนะคะเนี่ย ว่าเหรียญเนี่ยอย่างตอนเนี้ย การย้ายเหรียญเข้ากระเป๋าเนี่ยเขาต้องการสิบล้านบัญชี นะคะเมื่อปลายปีก็อยู่ที่แปดล้านเนาะทีนี้มันยังไม่ถึงเป้าสิบล้านแต่ว่ามันอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะเห็นไหมคะเนี่ยอยู่ที่หกแสนกว่าบัญชีแล้วซึ่งเขาย้ายอยู่ประมาณที่สาม สามหมื่นถึงสี่หมื่นบัญชีต่อวันนะคะ ซึ่งครูดาคิดว่าไม่น่าจะเกินกลางเดือนกุมภานี้นะคะน่าจะถึงแต่เมื่อไหร่เมื่อนั้นเพราะการทำงานของพวกเขานะไม่ธรรมดา ทีนี้เราทำอย่างไรทำอะไรเนี่ยมันมันเคลื่อนไหวไปหมดเลยค่ะเนี่ยมันเคลื่อนไหวหมดเลยเราเห็นหมดเลยในเนี้ย นะคะว่าระบบทำงานการเจริญเติบโตอะไรไปถึงไหนเนี่ยเราเห็นหมดนะคะ ครูดายกตัวอย่างให้นักเรียนของครูดาที่นี่ฟังเนาะก็เหมือนกับเนี่ยค่ะการเรียนกับครูดาออนไลน์เนาะครูดาไม่ต้องทำอะไรมากแค่ทำบทเรียนเข้าไป นักเรียนก็เข้ามาเรียนนะคะ นักเรียนเข้ามาเรียนครูดาจะรู้ได้ทันทีว่านักเรียนเข้ามาเรียนเมื่อไหร่นะคะ จะรู้ได้ทันทีเลยเนี่ยคลาสที่ครูดาสอนออนไลน์ในประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเยอะมากนะคะ เป็นภาษาไอซ์แลนด์อ่ะสมมติว่าครูดาเปิดเนี่ย คนนี้เนาะไอ้คลาสที่หนึ่งเนาะครูดาก็สามารถที่จะเช็คได้ทันทีเลยนะคะว่า นักเรียนที่เรียนอยู่ในเนี้ยครูดาจะให้เห็นแต่ชื่อของตัวเองนะ เพราะว่ามันมีความเป็นส่วนตัวเนี่ยค่ะอย่างส่วนของครูดาเองเนี่ยครูดาเข้าเมื่อไหร่เรียนอะไรบ้างครูดาจะเห็นทันทีเลยนะคะ เนี่ยเพราะว่า YouTube เนี่ยเราไม่สามารถได้เห็นอย่างของคนอื่นได้ค่ะ ไม่แน่ใจของครูดานี่จะได้เห็นไหมดีไม่ดีโดนลบด้วยนะคะว่ามีความเป็นส่วนตัว แล้วเข้าไปเรียนอะไรเมื่อไหร่เรียนอะไรบ้างเราเห็นหมดเลย ก็นี่ก็เหมือนกันค่ะ การทำงานของบล็อกเชนพูดง่ายๆก็แบบนี้แหละ เราซึ่งเป็นสมาชิกไปนั่งทำอะไร ในระบบที่เหมือนอย่างเนี้ยของครูดาเนี่ย นักเรียนได้มาทำอะไรในระบบครูดาได้ไหมไม่หรอกค่ะก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะพวกเราล็อกไว้หมดแล้วอะค่ะ เราทำงานเราล็อกไว้หมดแล้วเนาะเนี่ยเราล็อกไว้หมดแล้วค่ะเนื้อหาแต่ละคลาสเนี่ย ทีนี้อะระบบเหล่านี้ที่ครูดาเปิดให้ดูเนี่ยนี่ก็เหมือนกัน เราไม่สามารถไปล็อกไปไอ้ไปเคลียร์หรือว่าไปเติมไปเสริมไปแต่งอะไรมากทุกสิ่งทุกอย่างคือความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ว่ามันทำงานจริง ๆ มันมีตัวตนจริง ๆนะคะ แต่ที่นี้ครูดาเข้าใจโดยเฉพาะชาวบ้านที่แบบไม่รู้เนาะในในเกี่ยวกับตลาดดิจิตอลตลาดหุ้นหรือกราฟบล็อกเชนอะไรเป็นยังไงเงินดิจิตอลเป็นยังไง เรานะคะครูดาคนหนึ่งละช่องของครูดาเขาพยายามให้ความรู้เท่าที่ให้ได้ แต่ช่องเยอะแยะไปหมดทั่วโลกคุณลองไปเปิดใจดู อย่างของฝรั่งเอ้ยเลยเยอะแยะไปหมด เขามานำทางเขาให้ความรู้ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจรับรู้ไหมอ่ะคุณไม่เปิดใจรับรู้ว่าทำความเข้าใจเนี่ยกราฟเหล่านี้หรืออะไรเงี้ย คุณก็ไม่เข้าใจหรอกมันยากอ่ะ ก็ไม่ต้องรู้มัน คุณแค่ไว้ความความไว้วางใจคุณก็แค่ขุดอ่ะ เนี่ยมันใกล้จะถึงเป้าแล้วพอถึงสิบล้านเนี่ยก็คือตามตามเกณฑ์มาตรฐานของการเงินโลกที่กำหนดไว้ในการเปิดเหรียญตัวตัวเนี้ยก็คืออยู่ที่สิบล้านนะคะ กระเป๋านะ ไม่ใช่พูดถึง เค วาย ซี เค วาย ซี อยู่ที่สิบแปด ข้อมูลตรงประเด็นไปดูในสมุดปกขาวได้เลยค่ะ คุณไปดูในสมุดปกขาวได้เลยนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่เนี่ยค่ะโน้ตสมุดปกขาวเอกสารปกขาวคุณไปอ่านได้เลยค่ะเนี่ย เค วาย ซี คนที่ยืนยันตัวตนมีที่ไหนบ้างคะ ไปเปิดสมุดบัญชีแล้ว สมุดบัญชีกับธนาคารแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องยื่นบัตรประชาชนถามหน่อยเถิด มีเหรอคะ ไม่มี เพราะคุณต้องยืนยันตัวตน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขายืนยันตัวตนกันเนี่ยบัญชีสมาชิกที่ยืนยืนยันตัวตนเนี่ยเกินสองเอ่อยี่สิบล้านแล้ว ซึ่งเขาเขาตั้งเป้าไว้สิบแปดล้าน ซึ่งถึงแน่นอนนะคะ ที่จะไอการย้ายเหรียญคือคือยืนยันตัวตนเสร็จ คุณก็เอ่อระบบก็สามารถย้ายเหรียญได้ก็คือทำก็ที่เหรียญจะย้ายเข้ากระเป๋าได้ไหมเนี่ยนะคะ คุณต้องดูว่าคุณเนี่ยได้ทำขั้นตอนข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ แปด ผ่านหรือยัง ข้อที่ แปด กับ เก้า เนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของเหรียญพายแล้วอะค่ะ ทีมงานพายคอทีมแล้วนะคะ เราก็มีหน้าที่แค่รอนะคะ โอเคเนาะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ตรงนั้นนะเกินแบบเกินอยู่แล้ว ทีนี้สิ่งที่ ครูดาเห็นเนี่ยนะคะ บัญชีเหรียญพายเนี่ยมีประชาชนทั่วโลกเนี่ยนะคะ เปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยเกิน เจ็ดสิบห้า ล้านบัญชีแล้วอะค่ะ เจ็ดสิบห้า ล้านบัญชีแล้วพวกคุณล่ะคะ ท่านใดที่ฟังข้อความเสียงของอ่าฟังวิดีโอของครูดาอยู่ตอนเนี้ย แล้วเอ่อเหรียญย้ายเข้ากระเป๋าแล้วครูดาถามหน่อยช่วย confirm หน่อย คุณต้องจ่ายค่าอะไรสักบาทไหมนะคะ คุณต้องจ่ายค่าอะไรสักบาทไหมเนาะคำถามครูดาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูดามาพูดกับทุกท่านวันนี้เพื่อมายืนยันว่า มันมาถึงแบบนี้แล้วนะ คุณสามารถติดตามได้แบบนี้นะ ส่วนท่านที่เนี่ยค่ะคอมเมนต์ครูดามาอยู่เรื่อยเลยหลอกขายฝันไปวันๆครูแบบนี้อย่าไปสอนเด็กๆ ให้หลงเดินทางผิดเลยสงสารเด็กๆที่ไม่รู้ ครูดาก็ตอบไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะครูดารับราชการครูที่ไอซ์แลนด์มา ยี่สิบหก ปีบังเอิญเพิ่งลาออกเองอะนะคะที่เพิ่งลาออกก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไปดูวิดีโอนี้นะคะ ทำไมครูดาถึงลาออกก็เพราะครูดาเนี่ยจะมาทำงานช่วยชาวโลกค่ะ เงินเดือนเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะ สองแสน บาทนี่คือน้อยสุดนะคะ ต่ำสุดนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาดีเด่นเนี่ยนะคะในการนำเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยเยอะค่ะ ผลงานเนี่ย แต่คือพลังงานของคุณที่มาส่งเนี่ยนี่นี่นี่นะคะ มาบ่อยแบบเนี้ย แต่ครูดาจะบอกเลยนะคะครูดามาทำวิดีโอนี้ให้เนี่ย ช่องนำช่องหมายถึงว่าทำช่อง YouTube นี้ให้เนี่ย ช่อง YouTube นี้นะคะ เป็นช่องภาษาไอซ์แลนด์นะคะครูดาสอนภาษาไอซ์แลนด์นะคะ ช่องนี้เนาะครูดาสอนภาษาไอซ์แลนด์แล้วก็อยู่กับงานบุญนะคะ แต่ครูดาเนี่ยเสียสละเวลามาทำช่อง YouTube ให้เพื่อให้โอกาสผู้คนเยอะนะคะ ที่แบบคือเรารู้ว่าเราช่วยได้เนาะเหมือนที่ครูดาคอมเมนต์ไปในนี้แหละ ว่าเหตุผลที่ครูดาทำให้ก็เพราะว่าครูดาช่วย นะคะครูดาช่วยได้ครูดาถึงมาช่วย แต่ในทีมของครูดามีแค่หนึ่งร้อยห้าคนเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะ มีเด็กไปแล้วเจ็ดส่วนมากเป็นคนใกล้ตัวนะคะแล้วครูดาก็ให้พวกเขาเนี่ยไปจุดแสงเทียนกันต่อเองครูดารู้จักเหรียญไพมาจากไหนคุณต้องไปตามตั้งแต่เริ่มอะค่ะ แต่นี่การที่มาส่งพลังงานลบโอเคมันเป็นสาธารณะทุกคนก็ออกความเห็นได้เนาะแต่การออกความเห็นถ้ามันรู้สึกว่าตัวเองแบบส่งพลังงานลบให้ผู้อื่นก็อย่าออกเลยค่ะเพราะว่าคุณคอมเมนต์แบบนี้อยู่คนเดียวแต่คนอื่นๆที่เขาขุดอ่ะมันอ่านแล้วมันเนี่ยค่ะนี่คือคอมเมนต์ของคุณเนาะครูดาแคปหน้าจอไว้เนี่ย ถ้าเปิดคิดว่าจะมีคนไทยสักกี่คนครับ ว่าจะถือพายไว้ใช้งานครับช่างมันเถอะกี่คนน่ะ แค่มีคุณหรือยังก็พอแล้วคุณตื่นหรือยังก็พอแล้วเพราะฉะนั้นครูดาก็เลยจะบอกคุณว่า คุณไปขุดเถิดเนาะ ถ้าคุณไม่ขุดคุณก็ไม่ต้องมาติดตามวิดีโอครูดาหรอก เพราะเสียเวลาเปล่าๆ เพราะผู้คนถ้าคุณไปดูวิดีโอเนี่ยค่ะ ครูดาให้ลิงก์ไปแล้วนะ คุณโชคดีนะที่ครูดาให้ลิงก์ของครูดาไปอ่ะ ปกติครูดาไม่ได้ค่อยได้ให้ลิงก์ครูดากับใครนะ เพราะครูดาให้โอกาสผู้อื่นนะคะ ที่เขายังไม่มีโอกาสความเป็นอยู่แบบ คือบางทียังต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ข้อแม้ทางการเงินอ่ะ ครูดามีเงินค่ะ ครูดาถึงได้สบายไง นี่ขนาดว่าครูดาเลิก เลิกสอนได้ค่ะ ครูดายังได้เงินเดือนอีกห้าเดือนครึ่งอะค่ะ กว่าเหรียญพายจะออกนี่อ่ะ แล้วครูดาก็มีเงินส่วนตัวใช้อยู่แล้วค่ะ ครูดาถึงไม่ได้ไปแย่งสมาชิกกับใครหรืออะไร แต่ครูดามาทำเพื่อให้จริงๆ นะคะ โอเคเนาะ ก็หวังว่าบุคคลคนนี้ เฟซ อ่า YouTube ช่องนี้นะคะ เข้าใจเนาะ ขอร้องว่าถ้าเกิดจะคอมเมนต์กันอีก ถ้ามาคอมเมนต์แล้วทำให้ทุกคนที่เขาอ่านเนี่ยเนาะ รู้สึกเป็นพลังงานลบอะค่ะ มันบาปนะคะ ก็เดี๋ยวครูดาจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ด้วยเนาะ เผื่อท่านที่ท่านใดที่ฟังวิดีโอครูดาแล้ว จะได้รู้ว่าครูดาพูดอะไร นะคะ แล้วก็บุคคลที่คอมเมนต์นี้ก็จะได้รู้ตัวด้วยว่าครูดายินดีที่คุณจะขุดเหรียญด้วย นะคะ แต่การที่คุณไปคอมเมนต์ทุกช่องของไอ้ทุกม้วนของครูดา ดีนะครูดายังไม่ไม่ไม่ลบคุณออกไป เพราะว่าปกติแล้วครูดาจะไม่มาตอบโต้ เสียนี่นี่นั่งตอบโต้อยู่ก็โดนโขกหัวอยู่หลายหลายครั้งแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่า ครูดาไม่มาเสียพลังงานในการใช้อารมณ์ตอบโต้กับใคร แต่วันนี้ครูดาจำเป็นต้องมาบอกให้นิดหนึ่งว่าครูดาทำสิ่งนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกันเลย ขอให้คุณทราบด้วย เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ของคุณอยู่ได้ครูดาจะไม่ลบ แต่ให้เป็นบทเรียนกับทุกท่าน ที่จะตามช่องครูดา ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องดูจบ จะได้ไม่บาป จะได้ไม่มีวิบากกรรมต่อกันนะคะ สวัสดีนะคะ